สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครู จากสถานการณ์โควิด -19 เราได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ครูได้จัดหาคลิปวิดีโอความรู้ที่มีประโยชน์กับนักเรียน นักเรียนสามารถศึกษาได้จากคลิปวิดีโอ และสามารถทบทวนบทเรียนได้ ในขณะที่นักเรียนปิดเรียนอยู่ที่บ้านในกรณีพิเศษ หยุดเชื้อเพื่อชาติ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
เศษส่วนอย่างต่ำ สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ไปพร้อมๆกันแล้วนะครับ มีเพื่อนของเราสองคนรออยู่ จะเป็นใครกันนั้นไปดูกันเลยครับ อากาศที่บ้านสวนคุณยายเนี่ยดีจังเลยนะ
ใช่จ้ะ อากาศเย็นแบบนี้ เราเอาวิชาคณิตศาสตร์ที่เพิ่งเรียนมาทบทวนกันดีกว่า
เรื่องเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหม
ใช่แล้วจ้ะ และท็อปรู้ไหมว่าเศษส่วนอย่างต่ำคืออะไร
เศษส่วนอย่างต่ำคือเศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่า 1 หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว เช่น เศษ1ส่วน2เศษ2ส่วน3เศษ4ส่วน5เป็นต้นจ้า ตอนนี้เราก็รู้ความหมายของเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว มาดูตัวอย่างแรกกันเถอะ
ได้จ้า เศษ2ส่วน4และเศษ2ส่วน3เศษส่วนใดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เรามาดูกันนะคะ เริ่มจากเศษ2ส่วน4มีจำนวนนับใดที่สามารถหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนลงตัวไหมท็อป
น่าจะเป็น2นะ
ใช่แล้วจ้า2สามารถหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว จึงได้เศษ2หารด้วย2ส่วน4หารด้วย2เท่ากับเศษ1ส่วน2เพราะเศษ2ส่วน4มี2หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว ดังนั้นเศษ2ส่วน4จึงไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไงล่ะ ต่อไปเรามาดูเศษ2ส่วน3กันค่ะ มีจำนวนนับใดที่สามารถหารเศษ2ส่วน3ได้ลงตัวทั้งตัวเศษและตัวส่วนไหมคะ ไม่มีจำนวนนับใดนอกจาก1หารลงตัวใช่ไหมคะ จึงได้ว่าเศษ2หารด้วย1ส่วน3หารด้วย1เท่ากับเศษ2ส่วน3เพราะเศษ2ส่วน3ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่า1หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว ดังนั้นเศษ2ส่วน3จึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ
อ๋อ เศษส่วนอย่างต่ำคือ เศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่า 1 หารลงตัวทั้งเศษและส่วนใช่ไหมพิมพ์
ใช่แล้วท็อป ถ้าพิมพ์มีเศษส่วนให้ท็อปดู3จำนวน ท็อปจะตอบได้ไหมนะ ว่าเศษส่วนจำนวนใดบ้างที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ
ลองดูก็ได้จ้า
เศษส่วนทั้ง3จำนวนที่พิมพ์บอกคือเศษ1ส่วน2เศษ3ส่วน9และเศษ5ส่วน7ท็อปบอกได้ไหมว่าเศษส่วนใดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำบ้าง
เศษส่วนที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำคือเศษ1ส่วน2และเศษ5ส่วน7จ้า เพราะเศษ1ส่วน2และเศษ5ส่วน7ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่า1หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว ดังนั้นทั้งสองจำนวนจึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำจ้า
แล้วทำไมเศษ3ส่วน9ถึงไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำล่ะ
เพราะว่าเศษ3ส่วน9มี3ที่หารลงตัวทั้งเศษและส่วนจึงได้เศษ3หารด้วย3ส่วน9หารด้วย3เท่ากับเศษ1ส่วน3ดังนั้นเศษ3ส่วน9จึงไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำจ้า
ทั้งท็อปและเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้รู้จักเศษส่วนอย่างต่ำกันแล้วนะคะ แต่เราไปรู้จักเศษส่วนอย่างต่ำจำนวนอื่นๆ กับกิจกรรมกบแสนซนกันนะคะ คลิกปุ่มกิจกรรมที่กระพริบอยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ เพื่อนๆ คะ หลังจากที่เราสามารถดูออกแล้วว่าเศษส่วนใดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ต่อไปเรามาดูการทำเศษส่วนต่อไปนี้ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำกันเถอะค่ะ เรามาทำเศษ36ส่วน72ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำกันค่ะ เริ่มจากนำจำนวนนับที่มากกว่า 1 เช่น 2 มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ จะได้เศษ36หารด้วย2ส่วน72หารด้วย2เท่ากับเศษ18ส่วน36เราลองนำ2มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนอีกครั้งนะคะ จะได้เศษ18หารด้วย2ส่วน36หารด้วย2เท่ากับเศษ9ส่วน18มีจำนวนนับใดที่มากกว่า1ที่สามารถหารตัวเศษและตัวส่วนลงตัวอีกไหมคะ ลองนำ3มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนดูนะคะ จะได้เศษ9หารด้วย3ส่วน18หารด้วย3เท่ากับเศษ3ส่วน6ต่อไปนำจำนวนนับที่หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนลงตัวคือ3มาหารค่ะ จะได้เศษ 3 หารด้วย 3 ส่วน 6 หารด้วย 3 เท่ากับเศษ 1 ส่วน 2 ตอนนี้ไม่มีจำนวนนับใดๆที่มากกว่า 1 หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนลงตัวแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเศษ1ส่วน2เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ36ส่วน72ค่ะ
ขั้นตอนการหาเศษส่วนอย่างต่ำของพิมพ์มีหลายขั้นตอนจัง เพื่อนๆลองมาดูการหาเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ36ส่วน72วิธีของท็อปกันนะครับ เริ่มจากการหาจำนวนนับที่มากกว่า 1 เช่น 4 มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เศษ36หารด้วย4ส่วน72หารด้วย4เท่ากับเศษ9ส่วน18จากนั้นก็หาจำนวนนับที่หาร9และ18ลงตัว เช่น9มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เศษ9หารด้วย9ส่วน18หารด้วย9เท่ากับเศษ1ส่วน2ครับ ดังนั้นเศษ1ส่วน2เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ36ส่วน72ครับ
วิธีของท็อปทำให้หาเศษส่วนอย่างต่ำได้รวดเร็วขึ้นจริงๆ แต่พิมพ์มีวิธีหาเศษส่วนอย่างต่ำได้รวดเร็วกว่านั้นด้วยนะ คือนำจำนวนนับที่มากกว่า 1 อย่าง 36 ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เศษ 36 หารด้วย 36 ส่วน 72 หารด้วย 36 เท่ากับเศษ1ส่วน2จ้า แล้ววิธีนี้เรายังสามารถเขียนแสดงวิธีทำได้อีกแบบด้วยนะ โดยนำ 36 ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ตัวเศษ 36 หารด้วย 36 เท่ากับ 1 ขีดเส้นตัดตัว 36 แล้วเขียนตัวเศษ 1 ไว้ข้างๆ ตัวส่วน 72 หารด้วย 36 เท่ากับ 2 ขีดเส้นตัดตัว 72 แล้วเขียนตัวส่วน 2 ไว้ข้างๆ ดังนั้นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ 36 ส่วน 72 คือเศษ1ส่วน2จ้า
การหาเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีเลยนะ
ใช่แล้วล่ะ เราจึงควรเลือกวิธีที่เหมาะสม เพื่อที่จะคำนวณได้อย่างรวดเร็วไงล่ะ พิมพ์ว่าเราลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งดีกว่า จงทำให้เศษ 18 ส่วน 30 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โดยนำจำนวนนับที่มากกว่า 1 เช่น 6 มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เศษ 18 หารด้วย 6 ส่วน 30 หารด้วย 6 เท่ากับเศษ 3 ส่วน 5 ซึ่งไม่มีจำนวนนับใดมากกว่า 1 หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวอีกแล้ว ดังนั้นเศษ 3 ส่วน 5 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ 18 ส่วน 30 ค่ะ
หรือเพื่อนๆ สามารถทำได้อีกวิธีคือนำจำนวนนับที่มากกว่า 1 เช่น 6 มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ตัวเศษ 18 หารด้วย 6 ได้ 3 ขีดเส้นตัดตัวเศษ 18 แล้วเขียนตัวเศษ 3 ไว้ข้างๆ ตัวเศษ 30 หารด้วย 6 ได้ 5 ขีดเส้นตัดตัวส่วน 30 แล้วเขียนตัวส่วน 5 ไว้ข้างๆ ดังนั้น เศษ3ส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ 18 ส่วน 30
เพื่อนๆ คะ พิมพ์ยังมีแบบฝึกหัดมาให้เพื่อนๆ ลองทำอีกค่ะ เพื่อนๆ อยากไปทำแบบฝึกหัดกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆ เติมจำนวนการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ข้อ 1 จงทำเศษ8ส่วน12ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยเติมจำนวนที่หายไปในช่องว่างให้ถูกต้อง
เพื่อนๆครับ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาสรุปความรู้กันแล้วครับ เศษส่วนอย่างต่ำคือ เศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่า 1 หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว เช่น เศษ1ส่วน2 เศษ2ส่วน3 เศษ3ส่วน7 เป็นต้นครับ
ท็อปจ๊ะ พิมพ์ว่าเรามาชวนเพื่อนๆ ไปทำแบบทดสอบเพื่อทดสอบความรู้ที่ได้ในคาบนี้กันเถอะ กับกิจกรรมฉายเดี่ยว ไปกันเลย ฉายเดี่ยว ตอน รู้ถูกรู้ผิด
ให้น้องๆดูโจทย์เรื่องเศษส่วนอย่างต่ำและเลือกช่องถูกในข้อที่ถูกและเลือกช่องผิดในข้อที่ผิดนะครับ ข้อ 1 เศษ 11 ส่วน 12 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ
เพื่อนๆ คะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว ทั้งพิมพ์และท็อปคงต้องลาเพื่อนๆไปแล้วล่ะค่ะ
แต่ความรู้ที่ได้ในวันนี้เพื่อนๆอย่าลืมนำกลับไปทบทวนและหมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะครับ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนจากที่ได้ดูคลิปไปแล้ว หวังว่านักเรียนจะเข้าใจในเนื้อหาที่เรียน หรือถ้าใครไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูในคลิปได้อีกรอบ และจากที่เราได้เรียนรู้แล้วเราอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆ เพื่อเป็นการทบทวนเนื้อหาที่เรียน ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม LINE หรือ Facebook นะคะ ได้ทุกช่องทาง สำหรับวันนี้พอแค่นี้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ